รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
It's the miracle, the miracle, the miracle, the miracle อยากชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกัน It's the miracle, the miracle, the miracle, the miracle อยากชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกันกับเส้นทางมหัศจรรย์
สนับสนุนโดย Best International Travel and Agency ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว
ประกันภัยการเดินทางต่างประเทศ plus ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต
สวัสดีค่ะ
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 สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่ฝรั่งเศสปารีสนั่นเองนะคะ เธอสัปดาห์ที่แล้วเราไปไหนกันนะไอเฟล
ฟังนะเราไม่ได้ไปไหนเลยนอกจาก
ไอเฟล
เราเป็นแฟนพันธุ์แท้
ไอเฟล
เรารู้น็อตทุกตัวของ
ไอเฟล
คือมันดื่มด่ำกับการอยู่ไอเฟลนะมันมีความสุขที่สุดแหละมันไม่ได้ง่ายนะบินไม่ใช่ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะอะไรที่สัปดาห์นี้เรามาที่ไหนกันบ้างคะน้องเต่า
ตอนนี้นะคะเต่าพาทุกท่านมายังเนินเขาที่สูงที่สุดของปารีสนะคะสูงหนึ่งร้อยสามสิบเมตรด้านหลังวิวสวยมากนะคะนี่คือวิวจากเนินเขามงหมาดค่ะ
สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
ใช่
เมื่อวานเราเห็นจากด้านบนของไอเฟลเนาะวันนี้เรามาเห็นจากเขาบ้างนะคะ
มงมาดเนี่ยก็จะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ยอดนิยมนะ
คุณผู้ชมหนูอะเดินลงมาจากรถใช่ป่ะแล้วหนูก็เห็นหนูก็เห็นโบสถ์เห็นวิหารตรงนี้หนูแบบโอ้โหอะไรมันสวยขนาดนี้สักพักหนูก็บอกว่ามามองฝั่งนี้วิวสวยกว่าพอวิวสวยกว่าเห็นลานตรงนี้ที่เราอยู่กันข้างหลังตรงนี้นะย่อมๆตรงนี้นะหนูก็คุ้นๆว่าเฮ้ยเหมือนจอห์นวิกมาถ่ายที่นี่หนูก็เลยถามพี่ผมว่าพี่บุ๋มจอห์นวิกมาถ่ายที่นี่ใช่ป่ะพี่บุ๋มว่าใช่ใช่ใช่จอห์นวิกมาถ่ายที่นี่แล้วพี่บุ๋มก็เลยไปถามทีมงานบอกว่าเธอเธอ
เขาถ่ายหนังจอห์นวิกชื่อเรื่องอะไรนะ
พระเอกคือคีนูรีฟไง
ใช่ก็จอห์นวิกอะชื่อเรื่องอะไรนะก็ชื่อเรื่องจอห์นวิกไงฮะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ควรต้องมานะถ้าเราอยู่ปารีสหลายๆวันนะ
จ้ะ
เราก็จะมีแบบย่านนู้นย่านนี้แล้วก็มีวิหาร
ทุกคนอยากเห็นวิหารที่เรากล่าวขวัญแล้วใช่ไหมว่าสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะสไลด์ตัว dolly ด้วยตัวเองไปให้ทุกคนดู
อ่า
เออ
ดูค่ะ
ขอเพลงขอเพลงขอเพลงเธอ
ขยันร้องซะด้วย
นี่คือวิหารอะไรคะ
วิหารซาเคเกอร์ค่ะ
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งในวิหารที่อยู่บริเวณย่านมงมา
ถูกต้องไหม
สวยเนาะ ตอนคือตาเนื้อสวยกว่าในจริงอะ
ใช่
แล้วที่สำคัญคือที่นี่จะใช้หินเขาเรียกว่าหินทราเวอร์ดีน
จริงสวยมาก
สวยไหมแล้วเขาไม่ต้องทำความสะอาดเลยนะเพราะตัวหินเนี้ยมันมีแร่ธาตุบางอย่างที่จะปล่อยตัวแคลเซียมขาวออกมา
หรอ
จึงทำให้ไม่ได้เกิดผิวคล้ำดำมากเท่าไหร่นักทำให้ตัวโบสถ์เนี่ยไม่มีวันหมองคล้ำเลย
คือตั้งแต่ศตวรรษที่สิบแปดจนถึงตรงนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่แทบไม่ทำความสะอาดอะไรเลยเขาจะปล่อยให้มันขาวขึ้นเรื่อยๆดูวิดูยอดทางด้านบนเนี่ยมันยากมากนะกว่าที่จะเอาคนเข้าไปทำความสะอาดใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเขาทำความสะอาดตัวเองเลยค่ะตัวโบสถ์ด้วยหินของเขาเป็นความชาญฉลาดมากของคนสมัยก่อนพี่บุ๋ม
แต่จริงๆอ่ะเท่าที่ทราบมาด้วยส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าสร้างให้กับ นักรบของชาวฝรั่งเศสไงที่เขารบชนะอ่ะเป็นขวัญกำลังใจสำหรับ ทหารสมัยก่อนนะเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิหารอีกที่หนึ่งที่ต้องมาในฝรั่งเศสที่น่าสนใจเพราะว่ามันสวยมาก
เอาจริงนะข้างในโคตรสวยทุกคนเราก็ได้ของฝากเต็มเลย
อุ้ยอะไรอ่ะคิวปิด
คิวปิดแห่งความรักจ้าคือชอบสถาปัตย์รูปปั้นเนี่ยถ้าเรามองไปอ่ะรูปปั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยริ้วผ้าอะไรเขาสวยมาก
เออ
แต่เขามีหัวสัตว์ออกมาตรงนั้นคืออะไรมะโรงมะเสงปีวอกปีละกาหรอ
พี่ปองดูลักษณะแต่ละตัวมุ่งพุ่งพุ่งหัวออกมาหมดเลยเขาทำเป็นท่อน้ำคุณพี่ปองข้างบนเราเห็นเป็นระเบียงใช่ไหมเป็นชานเห็นปะ
เออ
แล้วเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเขาจะไม่มีที่ระบายเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะทำท่อส่งออกมาแต่ในความท่อส่งอะค่ะเขาเป็นโบสถ์อะเป็นโบสถ์โบราณอยู่ดีจะเป็นท่อไปโผล่มาเป็นตัว มันไม่อาร์ต
เหมือนท่อแอร์ท่อบ้านเราท่ออย่างที่เราเดินทางเท้าแล้วมันหยดลงมา
ถูกต้อง
แต่เขาทำให้มันวิจิตร
ถูกต้อง
คือเขาคิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว
ตอนนี้เรามาฟ้าเปิดฟ้าโปร่งเราอาจจะไม่ได้เห็นน้องแต่ถ้าใครมาฝนตกแล้วบอกโอ๊ยทำไมบรรยากาศไม่ดีเลยแต่เธอก็จะได้เห็นกากอยพ่นน้ำ
ใช่ถูกต้องถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่หายากมาก
ใช่จ้ะ
และท่านไหนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเรื่องความรักเรื่องความซื่อสัตย์ ให้มาขอพร
หรอเขาบอกอย่างนั้นหรอเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะที่เกี่ยวกับหัวใจของท่านเป็นสีทองแล้วก็มีคำพูดคำจาอะไรซึ่งเราอ่านไม่ออกแต่เราก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ royalty อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยจะเห็นว่าตลอดทั้งเส้นทางตรงเนี้ยอ่ะทุกคนดูนะตลอดทั้งเส้นทางเนี้ยถ้ามันเกี่ยวกับหัวใจอย่างที่คุณเต่าว่านะมันก็จะเป็นเรื่องความรักจริงๆเพราะว่าเขาก็จะเอากุญแจเหมือนกับที่ทุกที่ที่เขามีมันเดาะเดาะเดาะเคาะกันไว้แล้วก็เขียนชื่ออะไรไปดู in detail นี่ไง เต่าทีทีบวกทีแล้วก็หัวใจเต่าธงชัย
เฮ้ย รักกันตลอดไป
รักกันตลอดไป
มีกุญแจไหม เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าสะพานทั้งหมดนะระเบียงทั้งหมดนะคะรอบๆนะคะของวิหารแซเกอร์เนี่ยนะคะก็จะมีแต่พวงกุญแจเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าศาสนาก็เรื่องหนึ่งการแปลเรื่องราวให้เข้ากับศาสนาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าสถานที่อนุญาตทำไปก็ไม่ผิดค่ะท่านไหนที่รู้สึกว่าเบื่อและไม่อยากไปผูกกุญแจที่เกาหลีนะคะก็มาที่นี่ได้ค่ะที่มหาวิหารแซเกอร์ค่ะ
สวยว่ะ
สวยงาม
คือบ้านเมืองเขาสวยมากพี่บุ๋ม เวยนี้น่าไปสักเนาะอย่างนี้ถ้าใครอยากจะไปสักแบบว่า tattoo ตรงเนี้ยที่เป็นความรักอะ พิพิธภัณฑ์ลูฟที่ใฝ่ฝัน เคยเห็นก้อนมนุษย์นี่ใช่ไหมครับพี่บุ๋มมันยังไงคะอันนี้คือ
มันเป็นแลนด์มาร์คที่เขาเรียกว่านอกจากไอเฟลแล้วเนี่ยต้องมาเช็คอินมันต้อง
ค่ะ
ใช
มีภาพถ่ายแล้วดูคนดิ
่
คือถ้าพูดถึงฝรั่งเศสไม่เคยไม่มีใครเห็นรูปนี้อาจจะต้องเคยเห็นนะที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แต่ว่าหลังคาเนี้ยเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด เมื่อประมาณสักไม่เกิน สี่สิบ ปี
คือเราอินไงเราดูหนังไง The Da Vinci Code ไงมันก็ต้องเห็น
อ่า
พีระมิดอันนี้ใสๆอันนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยหนังมันสนุกจังเลยถ้ามาปารีสมันก็ต้องถ่ายกับแลนด์มาร์คแบบนี้ไงพี่บุ๋ม
แล้วข้างในถ้าคุณมีเวลาเดินอ่ะเอาแบบว่าถ้าอยู่ปารีสหลายๆวันแล้วไม่ใช่แค่มาถ่ายรูปอยากจะลงไปลูฟเนี่ย
ค่ะ
เดินเป็นวันนะ
ให้ถ่ายพี่ปองกี่ชิ้นอ่ะคิดว่าแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บเลย
คือเมื่อวานนี้เราล่องเรือใช่ไหมล่องเรือแล้วเราเราเราก็เห็นแล้วว่าเลียบแม่น้ำอ่ะยาวมากทั้งอาคารสี่หมื่นชิ้น
เออใหญ่
สามหมื่นห้าพันชิ้นค่ะ
โอ้
ต่อครั้งต่อครั้งในการจัดแสดง
โห
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยคือทั่วโลกเลยต้องมาเช็คอินแล้วก็โพสท่าเป็นนางแบบสวยๆแบบนี้
ใช่
ทัวร์ของเรานะคะเริ่มต้นนะคะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะเป็นตัวที่เหมาะเจาะมากพี่ปองสำหรับคนที่อยากจะเจาะปารีสพี่ผมลูกค้าเขาสงสัยว่าทำได้ยังไงราคาเนี้ยคุณแล้วแล้วจะนอนดีเหรอจะกินดีหรือเปล่าแล้วหัวหน้าทัวร์เป็นยังไง
จ้ะ
เบสจัดไม่ต้องห่วง
เออ
เราวันนี้เราอยู่มาสิบสองปีแล้วคือจริงๆเราเป็นทัวร์ที่แบบว่าไม่ได้ราคาต่ำมาก
จ้ะ
แต่ด้วยความที่ปารีสมันก็จะมีวันอิสระเพราะฉะนั้นในวันอิสระเนี่ยราคามันก็เลยจะมีทั้งถูกแล้วก็เอามารวมกันแล้วมัน
อ่
มัน
สามารถมัน
า
ถั่วเฉลี่ยแล้วเราไหวโอ้เค
ถัวเฉลี่ยได ถือว่ามันเป็นการเอ่อเปิดโลกเที่ยวในแบบแบบคนที่เขามี budget เท่านี้แล้วเขาอยากจะบินมายุโรปสักครั้งในชีวิตเนี่ยก็สามารถมาได้ หกหมื่น บาทหนึ่ง
การเปิดโลกเที่ยวของคุณไม่จำเป็นจะต้องมีงบเป็นแสนนะคะเพียงแค่หลักหมื่นก็สามารถที่จะมาเปิดโลกได้ในรูปแบบนี้
ค่าตั๋วกับค่านอนอ่ะมันก็
ค่าเหมาส่งไหม
cover แล้วอ่ะแต่นี่คือได้กินฟรีอยู่ดีมีรถรับส่งไม่ต้องเดินไกลอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขา
ถูกต้องค่ะ
take care ดีมากถ้าใครมาเที่ยวคนเดียวหรือมาเที่ยวกับครอบครัวยิ่งดีใหญ่เลิศตรงที่พี่ผมบอกว่าอะไรรู้ป่ะคือสมมติว่าฉันอะมากันเองกับแก๊งฉันฉันรู้ตัวว่าฉันอะไม่อยากไปเที่ยวอะไรตาม iconic อะไรอย่างงี้หรอ่กแต่ฉันอยากเมาตะเวนราตรีแล้วตื่นเที่ยงเออตื่นเที่ยงแล้วเริ่มต้นวันตอนกลางคืนยาวไปเลยแล้วค่อยนอนตอนแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ออกแบบได้เหมือนกัน
เออ ใช ฉันอยากตื่นสะเออ มันทำได้หมดแหละแต่สุดท้ายแล้วราคาก็จะเหมาะสมกับคุณภาพที่คุณได้
ใช่แล้วค่ะ ใช
ลดมากถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมที่
่
Best International ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะพี่ตา
ติดต่อเอเจนต์ใกล้บ้านท่านค่ะแต่ถ้าไม่รู้จริงๆว่าเอเจนต์นั้นคือใครสามารถเข้าไปที่ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบสอินเตอร์เนชั่นแนล ดอท คอม ค่ะคลิกเข้าไปตรงปุ่มข้างขวามือจะมีรายชื่อของพี่เอเจนต์หมดเลยเพราะบอกเบสเราเป็น wholesale ค่ะไม่รับลูกค้าโดยตรงแค่บอกกับเขาว่าอยากไปกับเบสคุณจะได้การท่องเที่ ที่มีประสบการณ์แปลกใหม่และดีที่สุดอย่างแน่นอนค่ะแต่อุ๊ยแป๊บนึงนะคะตายแล้วใครโทรมากลางรายการสวัสดีค่ะอ๋อลูกค้ามาถึงแล้วเหรอคะพี่บุ๋มกุ๊บมา
อ้าวอะไรเธอจะมาเทเหรอ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะไปก่อนนะพี่ลูกค้ารอกรุ๊ปเนี่ยเจาะปารีสนี่แหละค่ะถ้าไงเดี๋ยวฝาก
เฮ้ยเธอออกทัวร์ที่อื่นหรือเปล่า วันนี้น้องเต่าอยู่แค่นี้ใช่
แค่นี้หรอ อะอยากไปไปดูแลแขกไปดูแลแขกเดี๋ยวฉันดูแลแม่บุ๋มเอง
ได้ค่ะ ยังไงขอบคุณพี่ปองพี่บุ๋มด้วยนะคะไว้เจอกันนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เราเหลือกันสองคนแล้วว่าเอาไงดีอะ
เราก็ช้อปปิ้งมันแตกๆสีรูปเลิฟอะไรเขาก็มีอะไรศิลปะของเขาไป
เฮ้ยมันมีห้างมันมีห้างเลฟาเยตสมาริแตน
สมาริแตนเรสสมาริแตนไปเลยจ้า
เลิศ ไปช้อปปิ้ง
คอบอลห้ามพลาด Best International พาเกาะติดขอบสนาม ชมแมตช์หยุดโลกที่ทุกคนรอคอย ศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูลแมตช์นี้พาไปชมถึงสนามกีฬาแอนฟิลด์สเตเดียม ทริปนี้ได้กูรูบอลชื่อดังให้กระทบไหล่ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบลขอบสนาม และคุณเกมขอบสนาม พร้อมพาไปเยือนสนามฟุตบอลชื่อดัง อย่างสนาม King Power Stadium สนาม Old Trafford เดินทางในช่วงเวลาสุดพิเศษ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงท่านละ สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ถึง สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดโปรแกรม หรือจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน เที่ยวกับทัวร์ ชัวร์กับเบส
ดูลักษณะวันนี้คือมันเป็น feel ว่า
นี่คนละโหมดกับที่เราไปไปหอไอเฟลนะ
แต่ว่ามันก็ feel ว่าต้องมาไงเพราะว่าที่เนี่ยเราจะไปรู้ได้ไงอันนั้นมันคือความรื่นรมย์ของชีวิตตอนที่ยังมี
เออ
แต่ตอนที่จากไปมันก็ต้องมาดูสุสานหรือเปล่า
นั่นแหละ ทีนี้ก็เป็นสุสานที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสก็คือสุสานแปลาแชส
อุ๊ย ไม่มีอะไร ตรงเนี้ยคนดังเขาอยู่ที่นี่กันหมดเลยคนดังเขาตุยไปยังไงเขาก็มาลงไว้ก็ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ แมริสัน
ออสการ์ไวล์
โชแปงแล้วก็อีกเยอะมากแต่มันมีหลุมศพที่สำคัญสำคัญอย่างที่เราบอกนะหนูขอบอกไว้ก่อนนะหลุมไฮไลท์ที่เราจะไปเนี่ยก็คือมีอยู่สามหลุมคือหลุมแต่ละหลุมมาเขาจะดีไซน์ออกแบบในการตุยแตกต่างกันไปเพราะคนที่นี่เขามั่งมี
มันมันไม่ได้เหมือนสุสานทั่วๆไป
อืม
ไม่ได้น่ากลัว
ใช
แต่มีความขลังพร้อมกับความแบบดูน่าหลงไหล
่ ใช่มันดูมีศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีหลายอย่างที่เราต้องมาแล้วก็มีเรื่องมูเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวต้องตามดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยดีกว่า
เออ เออ ไป ถ้าร้องเพลงนี้นี่ชาวร็อกแน่นอน
คือโคตรล็อกแล้วเขาเป็น iconic แห่งความล็อกมีภาพปริ้นเขาอะอยู่ในทุกเสื้อยืดเขาเป็นแรงบันดาลใจของโคตรแต่ชาวล็อกโลก
เออ
จิมมาริสันอยู่ด้านหลังเราค่ะ
แต่ว่าเนี่ยจริงๆอะเราอะปกติเข้าไปได้เลยนะเขาไม่กั้นขนาดนี้เพราะว่าหลังๆนะมันมีคนมาแบบว่าเออกินเหล้าอะไรพวกเนี้ยบนหลุมฝังศพ
อืม กินเหล้าดูดกัญชาตรงนี้เพราะอยากจะเป็นเท่ๆ
ใช่ เท่ๆนะแต่ว่าเขาก็เลยมากั้นไว้เพื่อความเป็นแบบส่วนตัวเขาหน่อยอ่ะแล้วนี่เห็นปะเห็นนี่อะไรหิน
งานประติมากรรมไง
มันคือหมากฝรั่ง
ว้ายมันมีอีเด็กวัยรุ่นไงเธอเข้าใจป้ามันมีอีเด็กเด็กวัยรุ่นนะคุณแม่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมาฝรั่งมาทำเป็นเท่แบบให้
เออ แต่ก็
แล้วก็แบบ เอาให้คุณไปเลย
ดูเท่ๆเป็นชาวล็อกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เนาะของในสุสานแห่งนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูหลุมอื่นต่อ
อ่ะเดี๋ยว จ้ะ พี่บุ๋ม
ข้างหลังนี้แบบมันดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ปะ
คือมันเป็นสุสานที่เวอร์แล้วก็มีเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังคือนี่คือชี้ช่องทางรวยนะคะคุณผู้ชมด้านหลังของเราเนี่ยเป็นสุสานของเจ้าหญิงชาวรัสเซีย
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็มั่งคั่งใช่ปะเขาก็คิดขึ้นมาว่าอุ๊ยแล้วถ้าฉันตุยไปอย่างเงี้ยฉันก็เหงาสิเอางี้ไหมฉันเขียนพินัยกรรมจริงจังเลยฉันจะเอาสมบัติของฉันเนี่ยครึ่งหนึ่งของฉันเนี่ย
แล้ว
ให้กับคน
อืม
ที่มานอนกับฉันให้ได้ในปีหนึ่งนอนเฝ้าหลุมฝังศพฉันเนี่ยหนึ่งปีอะฉันจะเอาพินัยกรรมในที่เสียเซ็นแล้วเนี่ยยกสมบัติครึ่งหนึ่งของฉันให้เธอเลย
เออ
นี่คือช่องทางรวยนะทุกคนถ้าใครอยากจะรวย
หมายความว่าออกแบบต้องอยู่ในนี้กินนอนในนี้เลย
ก็อยู่ตรงนี้ต้องนอนกับฉันพี่ผมเห็นประตูสีดำๆตรงนี้ป่ะนั่นน่ะคือเปิดไปอ่ะจะมีห้องข้างล่างก็คือให้ใช้ชีวิตตรงนั้นได้
เออ อ๋อ
เมื่อก่อนน่ะก็จะมีคนมาท้านอนท้าอะไรแต่รู้อะไรรู้ป่ะ
อยู่ได้กี่วัน
ไม่เกินสามวันไปกุ๋ยมันจะอยู่ได้ยังไงไฟอะไรตอนคืนน่ะ
กลางวันเรายังรู้สึกว่ามันมันดูสวยงามแต่กลางคืนมันก็จะแบบอีกอย่างหนึ่งนะ
ใช่ เราบอกก่อนนะว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
<laughs> แต่ให้รู้คร่าวๆว่า feel ประมาณนี้เล่าเอามันไม่ได้ไว้พี่กี่เบียร์พี่เดียแต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้วเขาปิดไม่ให้มาวุ่นวายแล้ว
คือที่นี่แม่งแบบไฮไลท์แต่ละอันมันก็มีเรื่องแปลกๆเนาะที่ไม่ธรรมดาไม่ใช่เหมือนสุสานทั่วๆไป
จริง ใช่อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกค่ะคุณผู้ชม
เออ นี่เธอเมื่อกี้เจ้าหญิง มาดูอีกแบบหนึ่งบ้างอันนี้ธรรมดาที่ไหนแต่ว่านี่เป็นไฮไลท์นะ
feel เจ้าชาย อืม
เพราะว่าอันนี้คือหลุมศพของคุณวิกเตอร์นัวซึ่งเป็นนักข่าวและความพิเศษอยู่อย่างนึงก็คือเห็นไหม
ว้า ย มันเงาอยู่ตรงนึงคุณวิกเตอร์นัวคะการไปของคุณส่งผลถึงเราค่ะแม่บุ๋มลองเลยลุย
จับจริงเหรอ
เลย
อุ้ย นี่ครั้งแรกนะลูกของคนอื่น คือจะบอกว่าทำไมต้องจับอ่ะ
อืม
เพราะว่า ใครอยากมีลูก
เออ
เกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาให้มาขอเนี่ยมาลูบแล้วเราอาจจะได้ถ้าได้คุณก็กลับมาหาท่านด้วยนะ
เออ เออ จริง
แล้วเมื่อกี้คุณทำอะไรฉันเห็นก่อนอันนี้
เขาบอกว่าแค่รูปไม่พอนะเขาบอกว่าถ้าให้ถึงใจเนี่ยให้จูบเลยแต่ก่อนหน้านี้คือมีคนมานั่งค่อมเลย
อืม เออ
แต่ว่าตอนนี้คืออย่าทำอย่าไปหาทำเอาแค่ประมาณนี้มาแต่จูบโอเคขอให้ฉันเจอรักแท้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกฉันขอให้เจอรักที่ดีรักที่สดชื่นเซ็กซี่ตลอดไปนะคะ โอ้ my god
นอกจากสามีฉันไม่เคยจับใครเลย
พี่บุ๋มทำตัวประเจิดประเจ้อมาก เดี๋ยวเรามีอีกนะคะเดี๋ยวเราให้คนอื่นนะคะมาลุยต่ออ่ะเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งค่ะ
ไป โอเค
You you can show me คือหลุมนี้คือสดชื่นที่สุดแล้วอะเท่าที่เดินมา
เพราะมันเหมือนดอกไม้ใหม่ตลอดเวลาปะ
ใช่แต่ค่ะแต่ว่าวันที่เขาตุยอะคือเขาตุยไปนานมากแล้วนะตั้งแต่หนึ่งแปดหกเก้านี่สองพันยี่สิบสี่
กี่ปีละ
เฮ้ยร้อยกว่าปีอะ
แต่ทำไมดอกไม้ยังอยู่ตลอดเวลาว่าปะเพราะเพราะว่าคนนี้เป็นร่างทรงชื่ออเลนคาเด็กเนาะเขาเป็นร่างทรงแล้วก็เหมือนกับว่ามีความเชื่อว่าเขาสามารถสื่อสารกับพวกวิญญาณได้
ยังไงพี่บุ๋ม เออ เออ เออ
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาใครที่มาสู่ศาลที่เนี่ยเขาให้มาขอพรแล้วก็ให้รูปตรงท้ายทอยถ้าพรสำเร็จคุณก็ต้องกลับมาถวายดอกไม้นี่ไง
เฮ้ยขนลุกนะเอาจริง ไม่คิดว่ามาปารีสแล้วยังไม่พ้นเรื่องมูไปลุยเลยจ้ะ
นั่งคิดหลายเรื่องขอหลายเรื่องได้ไหม
ได้ขอหลายเรื่อง
ขอหลายเรื่อง
ไปลุยเลยจ้ะพี่บุ๋ม
ประกันภัยการเดินทางจากไทยวิวัฒน์ค่าเบี้ยประกันเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อวัน ทำให้คุณอุ่นใจทุกทริป สบายใจทุกการเดินทางทั่วโลก คุ้มครองครบทั้งอุบัติเหตุเจ็บป่วยเที่ยวบินล่าช้าและสัมภาระสูญหาย ครอบคลุมค่ารักษาสูงสุดถึง ห้า ล้านบาท ไม่ต้องสำรองจ่ายรักษาได้ทั่วโลก เดินทางเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น วันเหลือก็เก็บไว้ใช้ต่อทริปหน้าสบายๆ เพิ่มลดวันเดินทางได้เองแม้อยู่ต่างประเทศ ประกันภัยการเดินทางต่างประเทศ plus ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต
ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว มื้อนี้ถ้าอยากให้อร่อยต้องยำคุณแม่ ยำแซ่บๆเครื่องเน้นๆ คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ นัวได้ทุกวัน แซ่บซีดแบบ ทู in วัน ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ตุรกี เนรมิตโฉมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน มีทั้งหมดสองสาขา สาขาตลิ่งชัน และวันนิมมานเชียงใหม่ เพราะความสุขเริ่มต้นได้ที่ร้านยำคุณแม่
มาเราเป็นกลุ่มเป็นการกันบ้าง
ใช
ที่นี่นะต้องบอกก่อนว่ามัน
่
miracle นะ
มันเป็นหมุดหมายที่ว่าถ้าเรามาฝรั่งเศสยังไงเราก็ต้องมาที่นี่ค่ะ
ก็เหมือนว่าเราไปบ้านเราไปวัดพระแก้วนั่นแหละ
ใช่
แต่ว่าถ้ากลับมาฝรั่งเศสมาปารีสต้องมาพระราชวังแวร์ซายสวยมากข้างในอ่ะ
ใช่ปะ หนูอยากรู้ไงว่าข้างในคือศิลปะเขาแล้วก็เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ของเขาอ่ะมันเลิศอยู่แล้ว
เออ
อยากจะเห็นกับตาให้เห็นจัดจะว่าเป็นยังไงค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ความรู้เนี่ยเพราะเรามาถึงที่คุณจะมาแฟชั่นแฟชั่นอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมีความรู้บ้าง
ไม่ได้ ด้วย
แล้วเดี๋ยวเรามีไกด์นะคอยนำเที่ยวซึ่งเป็นคนไทยนี่แหละ
จ้ะ น่ารักมากเลยพูดจาฉาฉาไม่อ่อมเลยเล่าสนุกสนานมากๆเลย
เออ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ
มาเลยจ้ะ
ไป และก็นี่นะก็คือไกด์ที่เราจะพาเราให้ความรู้ในพระราชวังแวร์ซายเป็นคนไทยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พี่ไซของเรานั่นเองนะ
ะ
ครับไซครับมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับ
คะ
licensed guide ณพระราชวังแวร์ซายนะครับก็เป็นไกด์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ
ใช่แต่ว่าหนูชอบผลงานของพี่ไซแบบตอนที่ไปโอปะกัมน้ำสไตล์
ใช่เลยครับใช่เลยครับอันพี่ชายนะครับพี่ชาย
อะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับครับตรงนี้นะครับเดิมทีเป็นทางเข้าสำหรับคณะทูตที่มาเยือนแวร์ซายอย่างเป็นทางการครับในวันที่มันใช้เป็นพระบรมมหาราชวังเนี่ยตรงนี้เคยมี chandelier ที่ใหญ่ที่สุดของวังอยู่แต่ว่ามันหายไปในช่วงที่มีเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศส
หรอ
เพราะฉะนั้นเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับก็ทางพระท่านฟรองซัวลองนะครับอดีตประธานาธิบดีก็นะครับได้รับการสนับสนุนเงินทุนมาจากบริษัทชวารอฟสกี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับเป็นแบบ modern chandelier นะครับแทนที่อันเดิมงบประมาณนะครับที่ใช้นะครับถึงหนึ่งล้านยูโรนะครับต้องบอกว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากในแวร์ซาย
จริง
สี่สิบล้าน
หนึ่งล้านยูโรเท่ากับ
สี่สิบล้านบาท
สี่สิบล้านบาทตอนแรกเราก็มองว่าสวยงามดีแต่พอบอกสี่สิบล้านบาทฮะ
เออเออ
ไม่น่าจะถึงแล้ว
เออเอาจริงป่ะอ่ะพระราชวังแวร์ซายก่อนแล้วเรามาเราก็จะรู้ feel รู้สึกว่าเอออยากมาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระราชวังที่ในยุโรปอ่ะโดยเฉพาะที่ฝรั่งเศสอ่ะมันเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะเธอประทับใจห้องไหนมากที่สุด
ใช่ หนูเป็น based on ไม่รู้จักพื้นฐานน้อยมากหนูก็ว่ามันก็ตาแตกอ่ะหนูว่าชาติหนึ่งอ่ะมันควรจะมาตรงนี้นะเพราะมันจะได้เห็นความวิจิตรวิลิศมาหราบางทีเราแบบอุ้ยเราใช้เฟอร์นิเจอร์หลุยเราก็ดูหรูหราใช่ปะแต่เดินออกไปเรามีเสาไฟฟ้าแล้วมีอะไรอย่างงี้ถูกปะแต่ว่าปารีสอ่ะพี่ผม
อืม เออ มันทุกรายละเอียดทุกที่มันมีหมด
มันเป็นทั้งเมืองแล้วจังหวะหนึ่งที่หนูอยู่ข้างในห้องอ่ะหนูเข้าใจแล้วว่าทำไมโอเปร่ามันเกิดขึ้นที่นี่เพราะมันหนูรู้สึกว่ามันเหมาะกับการที่จะไปร้องอยู่ในโถงเหมือนแบบดูภาพดูศิลปะไปแล้วเหมือนแบบ
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยมันมันมามันเป็น feel อะ
เออ เลิ ศแต่ถ้าพี่นะพี่ก็ก็รู้สึกประทับใจจริงๆอ่ะชอบแวร์ซายมากเพราะเราก็ไปยุโรปมาหลายที่เราจะชอบแวร์ซายที่สุดแล้วทุกครั้งที่มาจะชอบห้องมาเรียงตอนเนส
ใช่ไหมล่ะ
ฉันก็อยากมีเตียงอย่างนั้นปะเออมันคือห้องนอนจริงๆอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ queen size แล้วมันดูแบบอลังการประดับประดาด้วยแล้วที่สำคัญมองไปอุ้ยรูปสามีอยู่ข้างหน้าอะไรมันจะรักหลงขนาดนั้น
แบบ queen size ถู ก หนูชอบห้องกระจกห้องกระจกก็คือเป็นห้องไฮไลท์อีกห้องหนึ่งก็คือว่าด้วยตาเนื้อมันสวยงามคือ chandelier มันสวยมากมันคือไม่ต้องมานั่งถ่ายรูปก็คือเซลฟี่เซลฟี่เอาแต่ว่ามองกับตาอย่างเงี้ยคือแบบ โหฝรั่งเศสมันโคตร detail
เห็นไหมล่ะมาเที่ยวฝรั่งเศสคุ้มไหมรอบนี้
คุ้มที่สุดไม่มีอะไรจะคุ้มขนาดนี้แล้ว
จริงๆฝรั่งต้องบอกว่าฝรั่งเศสอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าอันนี้เรามาเจาะลึกปารีส
จ้า
ตามที่คุณต้องการเลย
ใช่อย่างที่หนูต้องการเมืองศรีวิไลความสวยงามความรุ่มรวยทางประวัติศาสตร์
เอ อ สัปดาห์ที่เราไปไอเฟลก็ไอเฟลแม่งไปให้หมดทั้งไอเฟลใช่ไหมมานี่ก็คือฉีกจากไอเฟลมาเป็นสุสานก่อนเลยนะ
อยู่แล้ว ใช่แล้วแต่ละอันนี่คือแบบว่าใครจะไปรู้ว่าเอ้าปารีสมีที่มูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสำเร็จผลไหมจะได้แฟนกลับไปหรือเปล่าจะได้ลูกกลับไปหรือเปล่า
เออ แต่ถ้าอยากมานะฝรั่งเศสมาแบบปิงปองเนี่ยนะเที่ยวราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ
เที่ยวฝรั่งเศสแบบหนูกินดีอยู่ดีเดินทางสบายทุกอย่างชิลมากและมีความสุข
เออ
happy กลับบ้านไป
ใช่
หกหมื่น บาทมีทอน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วมันก็รวมตั๋วเครื่องบินรวมค่าที่พักรวมอาหาร
หาร
รวมหัวหน้าทัวร์มาจากเมืองไทยอ่ะแล้วเธอได้มาเห็นอะไรแบบนี้แม่งโคตรจะมีความสุขเลยนะ
พี่บุ๋มเชื่อปะ
เออ
วันนี้หนูรู้สึกว่า มากับทัวร์เตรียมเงินมาเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ใช้อะไรเลยเพราะว่าเราก็จ่ายไปให้กับทัวร์ใช่ปะแล้วอีจิบจับจิปาถะก็คือกินเล็กๆน้อยๆถ้าเราอยากจะกินแบบเลี่ยไรไปทาง
เออ อ่า
หรือของฝาก souvenir เนี่ยเราจัดการของเราเองคือต้องมากับทัวร์มันถึงจะเลิศอะ
เออ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะในเว็บไซต์ best international dot com นะเข้าไปดูเลยว่าอยากจะไปโปรแกรมที่ปิงปองมาหรือสอบถามตัวแทนจำหน่ายของเบสนะมีทั่ว
จ้า จ้า
เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วทั่วประเทศเลยและรอบหน้าอยากจะไปไหนไปล่ะ
ทำไมแม่เป็นคนที่ดีขนาดนี้ล่ะคะ
เอา เฮ้ยเธอที่ไหนล่ะ
เอา feel อย่างงี้มะเอาแบบใกล้บ้านเราแล้วก็ทุกคน get แล้วก็เข้าใจแล้วเพื่ออยากจะไปซ้ำแต่ไปในแบบรูปแบบใหม่แล้วไปกับหนูด้วยเพราะหนูเนี่ยเป็นแบบบ้านหลังที่สองเลยประเทศนี้
เออ ก็คือ
ญี่ปุ่น
อาริงาโตอาริงาโต
แกตอกุไซมัสถ้าใครอยากไปนะคะญี่ปุ่นกับปิงปองนะคะไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าไปไหมเดี๋ยวจะพาไปทัวร์เดินแตกๆพาไปที่เก๋ๆใช่
ดีมากญี่ปุ่นก็ดีอากาศก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะบินจากเมืองไทยไปไม่นานประมาณห้าชั่วโมง
ใช่ แป๊บเดียวเองจ้ะ
อ่ะนะคะฝากรายการ The Miracle เปิดโลกเที่ยวนะคะที่บ้านใหม่ของเรานะทางช่อง
จ้า อมรินทร์ทีวี เอช ดี กดสามสิบสี่นะคะ
ทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงเย็นนะคะพบกับพวกเรานะคะได้เช่นเคยค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องลาไปกับบรรยากาศที่สวยงามที่กรุงปารีสนะคะ
จ้า
พร้อมน้องปิงปองขอบคุณน้องปิงปองด้วย
ขอบคุณพี่บุ๋มค่ะแล้วเจอกันนะคะใน Miracle เปิดโลกเที่ยววันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณอลัน คุณอลันมองไปตรงนู้น หนูน้องปิงปองนะคะ มาจากประเทศไทย หนูเดินทางไปถึงปารีส หนูขอให้ตัวหนูเนี่ย มีผลงานโกอินเตอร์ หนูอยากไม่ได้โด่งดังแค่ในไทย แต่หนูอยากโด่งดังระดับโลกในผลงานบันเทิงในผลงานปังๆ ในผลงานที่ดีให้คนได้รู้จัก เพราะฉะนั้นขอให้ฝันหนูเป็นจริงด้วยนะคะ It's dream come true หนึ่ง สอง สาม มาเลย ปึ้ง
คุณบุ๋มกุลชลี พาเยือนทะเลสาบไบคาน ปลายทางที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และมหัศจรรย์จากธรรมชาติ
เหมาะมากแก่การมาถ่ายรูปนะจะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะคะ
จะสวยประทับใจแค่ไหน ติดตามได้ใน The Miracle เปิดโลกเที่ยว ทางช่องอมรินทร์ทีวี กดเลข สามสิบสี่ ค่ะ
อมรินทร์ทีวี